วิธีการต่อและติดตั้งราวรุ่น DJ และ SJ นะคะขั้นตอนแรกก็คือหากลูกค้าได้รับนะคะ ตัวราวเขาจะใส่เข้ากันอยู่นะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้ทำการถอดราวแล้วก็มันแยกออกจากกันนะคะ ให้ต่อเข้าไปแบบที่แอดทำเลยก็คือใส่เข้าไปกับรูเดิม ซึ่งเอาหัวตรงนี้ใส่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ วัดพื้นที่นะคะ พื้นที่เท่าไหร่ก็คือสามารถวัดได้เลย หากเป็นพื้นที่ที่กว้างก็ต่อจากทางซ้ายนะคะ ต่อราวเสริมเข้าไปเลย แล้วก็ใส่หัวแล้วก็ดันนะคะ วัดพื้นที่หลังจากนั้นนะคะ ปรับพื้นที่ให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเกลียวลงไปนะคะ หลังจากใส่ตัวเกลียวเข้าไปแล้วเราก็ใส่ตัวฐานสุดท้ายเข้าไปอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ปรับให้พื้นที่เขาพอดีนะคะ พอพื้นที่พอดีแล้วลูกค้าทำการล็อกช่วงกลางราวได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือดันเกลียวเข้าไปเข้ากำแพงเลยค่ะ เท่านี้ก็คือสามารถต่อได้แล้วนะคะ ซึ่งตัวเกลียวนะคะ เราต้องหมุนลงให้สุดก่อน ก็คือตามที่แอดทำเลย เราเขาจะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วก็ยึดแน่นนะคะ